สวัสดีครับวันนี้เรามาที่สถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าว 83 นะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่ 5 ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ และวันนี้นอกจากดูความคืบหน้าแล้วเราจะมาดูจุดขึ้นลง 4 ด้านของสถานีนี้นะครับ ว่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันที่จุดแรกนะครับ อยู่ที่ซอยลาดพร้าว 83 นะครับ ตรงชายคาพักกายนะครับ และจุดต่อมาก็ตรงทางเข้าสำนักงานเขตวังทองหลางเก่านะครับ เนี่ยครับ อยู่จุดนี้เลยครับ และฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็ตรงธนาคารนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เนี่ยครับ ลงจุดนี้เลยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้กับซอยลาดพร้าว100และซอยลาดพร้าว102นะครับ จุดต่อมาก็ตรงซอยนี้นะครับ ซอยลาดพร้าว 98/1 นะครับ หรือบริเวณหน้าศูนย์โตโยต้าเก่านะครับ เนี่ยครับ คือจุดขึ้นลงของรถไฟฟ้าสถานีลาดพร้าว 83 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ